สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พีทโผล่คอมเมนต์ทันที พีท ทองเจือโผล่ส่งกำลังใจ นิ้ง กุลสตรี หลังรู้ข่าวแอดมิทกลับเข้าโรงพยาบาล หลายคนทราบอาการป่วยของเธอกันอยู่แล้วสำหรับอดีตนางเอกชื่อดัง นิ้ง กุลสตรี หรือชื่อใหม่ นิชยานัทหลังเจ้าตัวล้มป่วยอย่างหนัก ส่งผลให้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลนานกว่า 2 ปี นิ้งป่วยโรคไขกระดูกบกพร่อง พร้อมกับป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เพราะรักษาอาการป่วยนาน รวมถึงร่างกายอ่อนแอจะติดเชื้อทำให้ป่วยแทรกซ้อนอยู่บ่อยๆ ปัจจุบันนิ้งอาการดีขึ้นกว่าเดิม กลับมาใช้ชีวิตปกติออกมาเที่ยวได้ แต่ก็ยังทำให้เธอคิดถึงภาพบรรยากาศในการทำงานอยู่ ล่าสุดนิ้งแอดมิทกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง ด้านแฟนๆแห่ส่งกำลังใจ นิ้งออกมาโพสต์คลิปบอกว่า วันนี้นิ้งมาแอดมิทที่ศิริราช มาทำบอลลูนขยายทางเดินอาหารประมาณ 3-4 วัน ทำบอลลูนขยายวันพรุ่งนี้ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำ พร้อมกับทำท่าอ้อน ขอกำลังใจให้นิ้งด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านพีท ทองเจือ ส่งกำลังใจหานิ้ง หลังรู้ข่าวกลับแอดมิทเข้าโรงพยาบาล โดยคอมเมนต์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ